ดีค่ะวันนี้จะมารีวิว
สีซุปอะไรคะ
ชีซุป
super dot
ตุปะโตเชนมามีชีตุปะโตค่ะ
เริ่มยังคะ
ทีนี้
เริ่มเลยค่ะ
จะปามือดูที่ไหน
เริ่มเลยค่ะ
ไม่ได้เลย ที่นี้เลยให้เขียนด้วย ที่อื่นให้เขียนนี่
ก็จะมีสีมาให้ทั้งหมด 12 สีนะคะ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนมาให้ด้วยนะคะ แล้วไฟก็จะปริ้นแถมใบงานมาให้ด้วยค่ะ นี่ ใบงานสวยๆมาให้ด้วยนะคะ โอเค ทำเลยค่ะ ทำเลยค่ะ
ดูดาวสีอะไรนะ
เอาสีอะไรก็ได้ค่ะ
ดูดาวสีอะไรเอ้ยโทษนี่ ดูดาวสีอะไรดูดาวสีอะไรดูดาวสีอะไร เอ๊ะสีอะไร
จริงๆมันก็ได้ทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ค่ะ ถ้าเอาฝาออกก็จะเป็นหัวเล็ก จริงๆจิ้มทีเดียวก็ได้ค่ะน้องฟ้า จิ้มทีเดียวเล็ง เล็งและจิ้มอย่างนี้ค่ะ เล็งและจิ้มอย่างนี้ เล็งและจิ้มอย่างนี้ค่ะ
อาชิมาใหม่
ได้ค่ะ ถ้าอยากได้หัวใหญ่ๆนะคะ ก็ใส่ลงไป ใส่ฝาลงไปอย่างนี้
ไม่ไกลเลย ไม่ไกลเลย
ค่ะ หรือไม่ก็สามารถวาดได้ เช่น อย่างนี้วาดได้เลยนะ วาดได้เลย
หนูจะเอาอันเล็ก
วาดได้เลย
หนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไร
วาดเป็นแบบ เป็นสีมา ไอ้สีน้ำได้เลยค่ะ สีเมจิกได้เลย
แม่เขาเก่งจัง
จบหรือยังคะ จบหรือยังคะ
หนูต่อมาหนูจะเรียนอีก
รีวิวจบหรือยังคะ
หนูจะเรียนอีกนะ
เล่นอีกก็จบรีวิวก่อน จบคลิปก่อน เร็ว ทำสิคะ ทำสิ แม่ช่วย จะได้เสร็จ สีเรดก็สวยนะ
นี่ก็สวย นี่คือได้ด้วย
เป็นสีล้างออกได้ค่ะแม่ ปลอดภัย ทั้ง อุปกรณ์ทั้งบ้านและทั้งตัวน้อง โอ้ หนูเขียนอะไรคะน่ะ
หนูเขียนอออหนูจะเอาออ
อ๋อ โอ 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 โอเค บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่